Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์อันหรูหราและบึกบึน สะท้อนภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัวตัวรถในสีดำเงางามให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลัง เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความสปอร์ต ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างหรูหรา ด้วยเบาะหนังคุณภาพสูงระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ และเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทันสมัย มีระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนพวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน และแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้านขุมพลัง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดและกำลังที่ตอบสนองทุกสภาพถนน พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ฟอร์จูนเนอร์รุ่นใหม่นี้จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยในรถคันเดียว ด้านหลังของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันสะท้อนความแข็งแกร่งและหรูหราในทุกมุมมอง ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์เรียวยาวทันสมัยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน พร้อมเส้นสายที่ไหลลื่นตลอดแนวหลังคาลงสู่ฝากระโปรงท้าย ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สปอยเลอร์หลังแบบ built-in ช่วยเสริมอารมณ์สปอร์ต พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย กันชนหลังขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเพิ่มความหรูหราและดูพรีเมียม ด้านท้ายยังติดตั้งกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดเพื่อช่วยให้การถอยรถเป็นเรื่องง่าย ฝาท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้า Power Tailgate เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน พร้อมระบบแฮนด์ฟรีเปิดฝาท้ายโดยไม่ต้องใช้มือ เพียงแค่สแกนเท้าใต้กันชนท้ายนอกจากนี้ยังมีโลโก้ F O R T U N E R ขนาดใหญ่บริเวณกลางฝากระโปรงท้าย สะท้อนตัวตนของรถ SUV ที่ทรงพลังและเหนือระดับ การออกแบบด้านหลังของ Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่ยังรวมถึงการใช้งานจริงและความปลอดภัยในทุกการเดินทางอีกด้วย ห้องโดยสารของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายในทุกมิติ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าในตำแหน่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางให้คุณภาพเสียงคมชัดสมจริง บรรยากาศในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งพร้อมพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ระบบปรับอากาศแบบแยกส่วนอัตโนมัติสำหรับผู้โดยสารแถวหลังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมีไฟตกแต่ง Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูหราในเวลากลางคืน และยังมีระบบ Wireless Charger และพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับทุกตำแหน่งที่นั่งตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของครอบครัวยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพละกำลังที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้ามาพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในทุกช่วงความเร็ว ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างมั่นใจและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดปรับจูนใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและฉับไว รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรด ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock เพิ่มสมรรถนะการยึดเกาะและการขับผ่านอุปสรรคที่ยากลำบาก นอกจากนี้โตโยต้ายังพัฒนาเทคโนโลยีการเผาไหม้และระบบระบายความร้อนใหม่ ช่วยลดการปล่อยไอเสียและรักษาอุณหภูมิให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ พร้อมระบบสตาร์ทสต็อปอัตโนมัติที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงขณะจอดรอ ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ทั้งแรงประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง